สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการทางออกประเทศไทยวันนี้พบกับดิฉันกุณธิดาชวนกุลเช่นเคยนะคะ พูดถึงเรื่องเขากระโดงเนี่ยกลายเป็นกระแสขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะหลังจากที่ทางกรมที่ดินเนี่ยเขาก็มีการตั้งคณะกรรมการตามที่ทางศาลปกครองเนี่ยได้ มีคำสั่งออกมาว่าควรที่ทางกรมที่ดินเนี่ยจะต้องไปเพิกถอนนะคะ เอาง่ายๆไอ้ที่ตรงนั้นเนี่ยที่มันเป็นของส่วนอื่นของเอกชนที่ไม่ใช่ของรัฐเนี่ยก็ไปเพิกถอนซะเขาก็เลยมีการตั้งคณะกรรมการ แล้วก็กลายเป็นว่าเกิดเอาแปลความง่ายๆนะคะเหมือนว่าเอ๊ะรฟท.ที่ไม่ชัดเจนหรือเปล่าว่าเป็นของรฟท.ก็ไปหาเอกสารหลักฐานที่มันชัดเจนมาชี้ว่าเป็นที่ดินของรฟท.จริงก็เลยสั่งเหมือนกับไม่ได้เพิกถอนนะคะ ไอ้ที่เอกชนเขามาจับจองต่างๆเอาไว้เรื่องมันก็เลยกลายเป็นว่าอ้าวมีปัญหากันระหว่างรฟท.ที่อยู่ภายใต้การดูแลของกระทรวงคมนาคมที่เพื่อไทยดูแลกับกรมที่ดินที่อยู่ภายใต้กระทรวงมหาดไทยที่ภูมิใจไทยดูแลหรือไม่แต่หันไปดูในส่วนกรรมาธิการที่ดินของสภาเมื่อวันก่อนเนี่ยนะคะกลายเป็นว่าสสฝ่ายรัฐบาลเนี่ยก็ร่วมกันหายไปเลยนะคะทำให้องค์ประชุมไม่ครบที่เขาจะมาดูในเรื่องของเขากระโดงตกลงแสดงละครกันอีกแล้วหรือเปล่านะคะระหว่างเพื่อไทยกับภูมิใจไทยและท้ายที่สุดก็พากันยื้อเรื่องนี้ออกไปเดี๋ยวพูดคุยกันกับทางคุณเผด็จภูริปฏิพันธ์หรือว่าพญาไม้นะคะสวัสดีค่ะคุณเผด็จคะ
ครับผมสวัสดีครับ
มอง กรณีล่าสุดที่มันเกิดขึ้นนี้อย่างไรบ้างคะมันเป็นการแสดงละครหรือมันจะนำไปสู่รอยร้าวระหว่างพรรคร่วมรัฐบาลได้จริงอะคะ
โอ้อันนี้ไม่ใช่ละครนะฮะมันเป็นหนังเลยแหละแล้วหนังเป็นหนั้ง100ซีรีส์เลย
โอ โอ้หนังยาวเลยนะคะ
นะฮะยาวมากนะฮะยาวมหาศาล
อืม ค่ะ
แล้วก็เป็นเรื่องที่ทำให้ ระบอบประชาธิปไตยเนี่ยเป็นเรื่องถูกดูหมิ่นดูแคลนจากประชาชนเนี่ยก็เพราะเรื่องอันแบบเนี้ย เรื่องเช่นว่านี่แหละที่ทำให้ประชาชนมีความรู้สึก
อืม
เอื่อมละอานะกรณีคลองด่าน
อืม
ที่ดินคลองด่านเขากระโดง การบินไทย
อืม
ธนาคารชาติที่มีอยู่เนี่ยเรื่องราวเนี่ย
อืม
มันก็คือพาหะ ที่เป็นเชื้อโรคร้ายของระบอบประชาธิปไตยทั้งนั้น
ค่ะ
นะอันเนี้ย ก็พยายามจะ ก็ไม่รู้ว่า เรื่องราวที่มันน่าจะง่ายทำไมมันถึงกลายเป็นยาก
อืม
นะสมมติว่าคุณมีหนามแข่งรถแล้วคุณมีสนามฟุตบอลแล้วแล้วก็มีที่ดินรถไฟก็ให้เช่าที่ดินไปทั่วประเทศ
เออก็ปล่อยให้เช่าไปสิใช่ไหมคะ
ก็มาคุยกันไปว่าให้เช่าไป
อืม
30 ปีตกเป็นของรัฐนะ40 ปีแต่นี่ก็กลัวว่า30 ปีเป็นของรัฐมันจะเป็นยังไง ก็หวงแหน
อืม
ก็อยากจะ ได้มา
คือมองว่าเป็นสมบัติฉันไปแล้วทำนองนั้น
ตอนนี้จะถามว่าคณะกรรมการที่เรื่องเกี่ยวกับรถไฟทำไมรถไฟเนี่ยซึ่งเป็นเจ้าของเนี่ยจะต้องเป็นคนแสดงสิทธิ์
อืม
แล้วถ้าถามไปอีกทีว่า ในวันที่ที่ดินเหล่านี้ได้มาเป็นของรถไฟเนี่ย มันไม่ใช่ของรถไฟเป็นของพระเจ้าแผ่นดินในยุคก่อน
ใช่
ท่านพระราชทานลงมาในวันที่ท่านเป็นพระเจ้าแผ่นดิน
อืม
ปี 75เนี่ย มีการปฏิวัติลดบทบาทของพระกษัตริย์จากสมบูรณาญาสิทธิราชลงมา
ค่ะ
แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ย เป็นสมบูรณาญาสิทธิราชท่านเป็นเจ้าของแผ่นดิน เป็นเจ้าชีวิต
อืม
ถ้าจะเอาใครประหารก็ไม่ต้องไปหาความผิดด้วยซ้ำไป
ค่ะ
นะเพราะเมื่อคำสั่งแล้วก็คือจบ แต่ทำไมเนี่ย กษัตริย์ที่ได้ตรัสลงมาแล้วพวกคุณทั้งหลายเนี่ยถึงทำให้คำสั่งสิ่งนั้นไม่ศักดิ์สิทธิ์ไม่เป็นจริงไม่ครอบคลุม
อืม
อย่างวันนี้ผมก็จะอาจไปผมอาจจะไป สนามม้านางเลิ้งก็ได้ถูกพระราชทานลงมาเหมือนกัน
ค่ะ
นะอีกหลายแห่งอันนี้มันเป็นการหากินกันอย่างไม่ต้องปฏิเสธ เป็นการใช้ความฉ้อฉล ทำไมต้องมุ่งมั่นเหลือเกินเราครับ จะเป็นรัฐบาลเมื่อไหร่เขาจะต้องไปกระทรวงนี้ให้ได้
อืมอืม
เพราะอะไร เพราะมันไม่ใช่แค่หนามบินไม่ใช่แค่หนามกอล์ฟไม่ใช่ขนาดรถยนต์เหมืองเนี่ย เป็นเหมืองหินที่ดีที่สุดในการเป็นหินทำรางรถไฟประกวดที่ไหนก็ชนะที่นั่น
อืม
ตอนนี้ระบบรางเนี่ยกำลังวิ่งเข้ามาสู่โลกใบนี้อย่างมหึมา
ใช่ค่ะ
ไม่ว่าในจีนที่ไหนที่ไหนมันต้องเป็นระบบในอนาคตคือระบบรางเนี่ยเป็นเส้นทางใหญ่ที่สุดละ ในการขนส่ง
อืม
เรือคือทางทะเลรถไฟคือบนถนน ต่อจากนี้ไปนะมันจะเป็นเพราะนั้น
ค่ะ
เมื่อจะทำรางรถไฟใดๆก็ตามเนี่ย สิ่งที่ต้องได้ที่สุดคือหินที่ดีที่สุด เท่าที่จะหาได้ในประเทศนั้น เขากระโดงเนี่ยรางรถไฟในจอจะไปถึงเหมือง
อืม
ถ้าคุณไปเอาเหมืองอื่นหรือภูเขาลูกอื่น คุณจะต้องเอารถไปขนจากเหมืองมาใส่รถไฟ หรือขนจากเหมืองเพื่อไปที่รางรถ ไปที่เส้นทางที่เป็นรถไฟ แต่การทำรถไฟสายใดๆก็ตามมันจะต่อเนื่องกับทางรถไฟอีกสายหนึ่ง
อืม
มันจะโยงใยซึ่งกันและกัน
ค่ะ
มันก็ว่าถ้าคุณเนี่ยต้องไปมูลแข่งกับใครในเรื่องของ หิน ปูถนน จะไม่มีใครแข่งกับคุณได้เลย เพราะ คุณเป็นคนเดียวที่มีรางรถไฟอยู่ในเหมือง เพราะฉะนั้นคุณสามารถส่งไปที่ไหนก็ได้ในราคาที่ถูกกว่า เมื่อมีการประมูลราคาใครคุณต้องไปขุดเหมืองทำเหมืองใหม่ จะต้องขน ราคาไม่ได้อยู่ที่หินราคาอยู่ที่การขนส่งด้วย เพราะฉะนั้นวันนี้มันก็คือการรักษาเหมือง ไม่ใช่ที่ดินเขากระโดง เขาสู้กันเพื่อเหมืองนะแต่เราไปพูดกันเรื่องที่ดินเขากระโดง
อืม
แต่เรา
อืม
ลืมพูดเรื่องเหมือง ที่เป็นเหมืองที่ร5 ร6ท่านพระราชทานลงมา วันคนที่ไปเจอเหมืองนี้ก็คือฝรั่งชุดหนึ่งที่ในเมื่อประวัติศาสตร์100 ปีที่แล้ว เอาฝรั่งมาดูแลว่าถ้าจะทำรถไฟเนี่ย จากโคราชมาอุบลเนี่ย จะต้องใช้หินที่ไหนฝรั่งก็สำรวจไปหมดแล้วว่าต้องเอาตรงนี้บุรีรัมย์ตรงนี้มันเป็นหินที่ดี ดีมากๆนะ
อืม
เพราะนั้น ที่เรากำลังคุยกันอยู่เราคุยเรื่องที่ดินเขากระโดง แต่สิ่งที่เขาหวงแหนน่าจะเป็นเหมืองหิน
อืม
เพราะว่า รถไฟความเร็วสูงจากหนองคายกรุงเทพจากกรุงเทพจะไปนู่นไปสิงคโปร์รถไฟรางคู่ขึ้นมาใหม่คุณรู้ไหมว่า แต่ละ โปรเจกต์เนี่ยมันสตางค์กันที่หลายหมื่นล้าน แล้ว รางรถไฟมันก็มีเหล็กหมอนกับหินนะ
ค่ะ
แล้วหินน่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่กำหนด เหล็กมันก็โอเคมันก็รู้กันราคากันอยู่แล้ว หมอนก็เป็นหมอนคอนกรีต
อืม
ก็ว่ากันไปแต่หินรองเนี่ยแน่นอนที่สุดมากที่สุด มันไม่ได้พูดถึงราคาของสนามบิน สนามฟุตบอลไม่ใช่พูดราคาของ สนามแข่งรถ
อืม
ไม่ได้พูดราคาของบ้านที่ไปอยู่ตรงนั้น
อือฮึ
เขาพูดถึงมูลค่าของเหมืองที่ไม่มีใครพูดถึงเลยต่างหาก
อืม
แล้วว่าเหมืองเนี้ยจะชนะในการแข่งขันทุกครั้งที่มีการประมูล
อืม
เพราะวันนี้ไม่ใช่คุณไประเบิดภูเขาเอาเหมืองง่ายๆนะ จะมีหน่วยต่อต้านสิ่งแวดล้อม pollution จะมีคนออกมาเดินขบวนคัดค้านชาวบ้านวันนี้คุณมีเงินเท่าไหร่คุณไปเจอดีๆคุณพอคุณจะไปลงเสร็จคุณก็เจอ คนมาต่อต้านคนมาต่อต้านอาจจะมาโดยสมัครใจหรืออาจจะมาจากการถูกชักจูงโดยนักการเมืองหรือผู้มีอิทธิพลต่างๆหรือเหมืองเก่าจ่ายเงินเพื่อให้คนมาต้านเหมืองใหม่ไม่ให้เกิดเหมืองใหม่เพื่อกูฉันจะได้ผูกขาด
ค่ะ อืม
เพราะเหมืองถ้าเหมืองเนี่ยเหมืองหินที่เนี่ย มันก็เกือบจะเป็นเรื่องเหมืองผูกขาดแล้วเพราะว่าหนึ่ง วันนี้ คนเปิดเหมืองใหม่ก็ไม่ง่ายสองสำรวจแล้วในประเทศไทยมีเหมืองมีหินชนิดนี้อยู่แค่3แห่ง
อืม
นะ อยู่ที่มันสามารถจะเอามาประกอบกันได้ส่วนที่อยู่ลึกๆในป่าในเขาเรายังไม่ต้องไปพูดถึงเอาว่าที่ใต้ก็มีจุดเดียว
ค่ะ
ที่เหนือก็มีจุดเดียวแล้วก็มีที่บุรีรัมย์
อืม
นะจากนั้นก็ไม่มีแกรนิตแบบนี้ที่ไหนอีกแล้ว
อืม
เพราะนั้นวันนี้ ทำไมต้องมีสงครามนี้มันถึงยืดเยื้อทำไมต้องเป็นสงครามครูเสด ทำไมต้องมีเรื่องราวทำไมต้องต่อสู้แบบ
เออ
เรียกว่าเอาหัวชนเขาเลย
ศาลฎีกาก็ออกมาตั้ง2ครั้งแล้วจนยันศาลปกครองสูงสุดมันน่าจะสิ้นสุดแล้วมันน่าจะจบแต่ก็ยังไม่จบสักที
มันคือรายได้ที่ infinity คือไม่มีที่สิ้นสุด
โอ้ โอ
และยิ่งวันนี้โลกกำลังหันพึงไทยก็ต้องหันไปพัฒนาการรางให้แบบมหาศาล
้
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นตำแหน่งผู้ว่ารถไฟจะต้องเป็นถูกเฟ้นโดย
ค่ะ
คัดโดยพิเศษ
อืม
เพื่อเข้ามากี่คนก็ไม่ได้อยู่ฝั่งรถไฟแต่ไปคุมรถไฟแต่ไม่ได้เคยอยู่ฝั่งรถไฟเลย ออกมาพูดจะให้สัมภาษณ์เมื่อไหร่ก็ฟังดูก็เอาแล้วกันมันก็ แบะแบะไป เพราะใครตั้งอ่ะ
อืม
มาจากไหน
แต่ว่าวันนี้คุณสุริยะในฐานะรัฐมนตรีกระทรวงคมนาคมนี่พูดถึงขั้นว่าที่ของการรถไฟจะไม่ให้เสียแม้แต่ตารางนิ้วเดียวอะไรทำนองประมาณนี้เลยนะคะ
ก็โก้ดี
<laughs>
ก็โก้ดี
อา แต่
ก็ ถ้าอย่างนั้นก็สั่งรถไฟเลยสิ ให้ดำเนินการเลย
เออ
ก็สั่งรถไฟไปเลยดำเนินการตามศาลฎีกา
แต่คนที่ต้องเพิกถอนคือกรมที่ดินที่อยู่ภายใต้กระทรวงมหาดไทยที่คุณอนุทิน
ฟ้องสิครับ ฟ้องคณะกรรมการชุดนี้ว่าทำไมคุณไปขัดศาลฎีกาศาลฎีกาไม่ใหญ่สุดเหรอแล้วคณะกรรมการพวกนี้มันจะใหญ่กับพวกนั้นได้ยังไง
อืม
แล้วเรื่องนี้ทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งปวงเนี่ย ที่ดินนี้ถูกพระราชทานจากพระมหากษัตริย์ อย่างน้อย2พระองค์
ร5กับร6
ครับแล้วก็ยังต่อเนื่องมาจนถึงรอปัจจุบันแล้วก็รอเมื่อรัชกาลที่9ที่10 ก็ยังเป็นพระมหากษัตริย์อยู่
อืม ค่ะ
กษัตริย์ตรัสแล้วไม่คืนคำครับ
อือฮึ
แต่พวกคุณอะไร เอาวันวอเวลานอที่เหมืองนี้ปรากฏในชื่อของ คนที่ครอบครองอยู่วันนี้ไหม
อืม
มันเขาถูกครอบครองตอนไหนเวลาไหน
ค่ะ
คุณชัยชิดชอบเป็นคนได้มา
อือฮึ
ในยุคหนึ่ง มีการเรื่องออกคุณเอาเหมืองที่เป็นของรถไฟเป็นของพระราชทานมาให้เป็นของบุคคลธรรมดาได้ยังไง
อืม แต่เหมือนว่าไอ้ที่ 5,000
ทำไม ต้องเอา 5,000 ไร่อ่ะ
ค่ะ
เพราะเราประสงค์คือถ้าจะเอาเหมืองก็100 ไร่ก็โอเค ที่เอา 5,000 ไร่เพื่อจะครอบเพื่อจะให้ทั้งหมดเนี่ยเป็นสมบัติของชาติ ถึงให้ไว้ต้อง
อืม
5,000 ไร่ คือกลืนภูเขาทั้งหมด
อืม
เพราะว่าภูเขาเนี่ยอยู่ข้างบนคุณก็เห็นก้อนหนึ่งใช่ไหม
ค่ะ
แต่ข้างล่างมันก็เหมือนภูเขาน้ำแข็งอะคุณ ข้างบนเห็นส่วนหนึ่งข้างล่างอีก8 ส่วน แล้วที่ฐานมันเนี่ย อีกเท่าไหร่มันคือไม่มีวันจบไง
อืม
ไม่มีวันจบไงมันที่ฐานเนี่ยมันจะ กว้างใหญ่ไพศาลมหาศาลคุณจะลงไปอีกกี่เมตรกี่เมตรมันก็ยังเป็นแกรนิตอยู่ อาจจะดีกว่าที่ตั้งอยู่บนดินด้วยซ้ำไป แล้วที่เหมืองที่บุรีรัมย์เขาก็ลงทำที่พื้นราบแล้วเขาไม่ได้ไปทำที่ภูเขาละ
อืม
ก็เคย เรื่องนี้มีคนรู้เรื่องเยอะแยะนักการเมืองเก่าๆในบุรีรัมย์ก็รู้เรื่องหมดอะไรอะไรเป็นอะไร การได้มายังไงใครเป็นคนทำตอนไหนอะไรยังไงมันมีสตอรี่อยู่ หาได้ แต่วันนี้เราเข้าใจนะว่ามันเป็นแค่เหมืองไง เป็นดินไงไม่ใช่ มันเป็นทรัพยากรเหมืองหินที่ดีที่สุดของประเทศไทยแล้วก็ต้องเอาไปใช้อย่าง ไม่รู้จบในการสร้างระบบรางในประเทศนี้หรือการเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้นที่เกี่ยวกับรางเป็นต้นว่า เอาไม้สักออกเอาขอนไม้ออกเอาปูนลง ทั้งหมดก็ต้องเปลี่ยนหินใหม่หมด
อืม
เพราะฉะนั้นคุณเข้าใจกันแล้วราคาของมันไหม มันไม่ใช่ราคาของที่ดิน 5,000 ไร่ราคาของเหมืองหินแกรนิตที่ดีที่สุด ในประเทศไทย หรืออาจจะดีกว่าอีกในหลายๆประเทศเพราะมีการนำหินตรงนี้ส่งออกด้วย
อืม อืม
หินจากนี้มันไม่ได้วิ่งใช้ในประเทศยังมีการนำออกไปนอกประเทศด้วย เท่าที่ผมได้ยินมานะไม่ยืนยัน
อืม ค่ะ เพราะฉะนั้นแปลว่าก็คงจะยื้อกันไปแบบนี้ใช่ไหมคะในเมื่อ
สมบัติพระสุรี
เออ
ราคามันไม่มีที่สิ้นสุดมันประเมินค่ามิได้
อืม อืม
ถ้าเราประเมินน้ำแข็งรถประเมิน สนามฟุตบอลมันประเมินได้ประเมินบ้านที่มีปลูกอยู่ตรงนั้นก็ประเมินได้ แต่มันที่มันประเมินไม่ได้คือเหมืองหินตรงนั้น กับสิ่งที่ถูกพระราชทานลงมา
อืม
ท่านพระราชทานที่ดินตรงนั้นเพื่อให้เป็นเหมืองในการเอาหินมาทำทางรถไฟ
อืม
ใครก็ตามที่บิดเบือนวัตถุประสงค์ของพระมหากษัตริย์ในอดีต ควรมีโทษไม่มี ผมหมดปัญญาเพราะผมไม่ใช่นักกฎหมาย
อืม
แต่ผมมีความรู้สึกว่า เมื่อพระราชทานลงมาให้กับประเทศแล้วในวันที่ท่านเป็นมหากษัตริย์เป็นพระเจ้าแผ่นดิน และท่านมอบลงมาให้กับประเทศแล้วไม่มีคนไออีคนใดไปแตะต้องได้
อืม
เท่านั้นเอง
ทีนี้คุณเผด็จมองยังไงที่ยุคนี้เนี่ย ปกติเมื่อศาลพิพากษาย่อมถือเป็นที่สุดต้องมีการนำไปปฏิบัติตาม แต่ ไม่แน่ใจว่าเคสนาฬิกาลุงป้อมถือเป็นเคสแรกหรือเปล่าที่ศาลปกครองสูงสุดนะคะ ชี้ว่าเอาล่ะปปช.ควรเปิดเผยแต่ปปช.ก็กลับไม่เปิดนะคะยื้อกันอยู่จนกระทั่งมาเจอกรณีเรื่องของเขากระโดงที่ทั้งศาลฎีกาและศาลปกครองก็มีคำสั่งและพิพากษา
รู้ไหมว่านาฬิกา อย่างที่ลุงป้อมใส่เนี่ย
ค่ะ
ในประเทศนี้มีกี่เรือน
ในประเทศนี้มีกี่เรือนน่าจะไม่กี่เรือนนะคะ
เป็นพันเรือน
อ๋อเหรอคะ
มันเป็นทรัพย์สิน ที่ เข้ามาแทนที่เงินที่ได้มาโดยไม่ชอบ
อืม
เหมือนพระสมเด็จ เหมือนพระแพงๆ เหมือนกับทองคำก้อน แล้วนาฬิกาพวกนี้ราคามันคงที่และดีขึ้น เพราะนั้นใครก็ตามที่ได้เงินมา แล้วก็ไม่เอาไว้ไปแบงค์ไม่ได้เพราะกลัวจะว่าจะถูกตรวจสอบ ไม่ได้แสดงทรัพย์สินต่อทางราชการแต่เงินก้อนนี้มาวางเอาเจาะผนังก็วางไม่ได้เดี๋ยวคนขโมย นะ ฝังดินก็ลำบากเขาก็จะเปลี่ยนเป็นพวกนี้ซะ
อืม
เพราะนั้นเนี่ยไม่ใช่มีเรือนเดียวไม่ใช่มีแค่20-30เรือนถ้า แล้วก็ไม่มีใครชอบพอบ้าคลั่งขนาดนั้นหรอกนอกจากมีวัตถุประสงค์ในการเข้าไปมีไว้ซึ่งเรื่องนี้จะไม่เกิด ในประเทศที่มีการปกครองระบอบประชาธิปไตยที่สมบูรณ์ ไม่มีใครพูดถึงริชาร์ดมิลในสิงคโปร์
อืม
เยอรมัน อิสราเอลไม่มี มันอยู่แถวเนี้ยไซ่ง่อนแบงคอก แถวเนี้ย นะจาการ์ตา
อา
มะนิลามันก็อยู่แถวแถวนี้แหละมันไม่ไปที่อื่นหรอก
<chuckles>
นะก็ใส่กันเรือนละ180 ล้าน100 ล้านแต่งชุดมาประเมินกันมาทั้งชุดแต่งตัวมาออกงานครั้งหนึ่งเนี่ยประมาณ9
ใช่
ล้านบาท คุณกำลังปัสสาวะรดหัวใจคนนะ ที่ยากจนมากๆหนี้สินครัวเรือน 91% แปลว่าทุกครัวเรือนมีหนี้สินหมด แต่คุณม่วงมั่งมีสีสุขอวดกันแบบโอ้โหโชว์กันใหญ่ สื่อเขาพยายามจะหามาโชว์เขาไม่ได้โชว์เพื่อชื่นชมนะ เขาโชว์เพื่อให้เห็น เพราะนั้น พวกอะไร High Society ทั้งหลาย กรุณาเถอะ คุณอย่ามาอวด รวยในประเทศที่มีคนจนทั้งแผ่นดินอย่างนี้
อืม
อย่ามาอวดรวยเลย เขาไม่ได้ชื่นชมคุณหรอกไม่ว่าคุณจะใส่กระเป๋าใบละล้าน2 ล้าน3 ล้าน เขารู้ว่าเงินนั้นมาจากไหน
อืม
และเมื่อคุณใส่มากเท่าไหร่แปลว่าคุณก็โกงไปเท่านั้นหรือว่าไอ้การโกงไม่ได้แปลว่าโกงอย่างเดียวมันโกงจากการทำหากินด้วยนะ
ค่ะ
11 แบงค์รวยไป200,000 ล้าน ใน10 เดือน มันนี่คือความบกพร่องอย่างยิ่งของการบริหารจัดการแผ่นดินนะนี่คือความบกพร่องอย่างยิ่งของกฎหมายที่ใช้ในบ้านนี้เมืองนี้ละ
อืม อืม
มันเป็นความบกพร่องอย่างยิ่ง นะและยิ่งมาดูที่ดินเนี่ย
ค่ะ
1% 2% ครึ่งคือ รายได้ทั้งหมดของคนไทยเนี่ย มันก็ยิ่งให้มองเห็นว่าประเทศนี้ต้องการการเปลี่ยนแปลงระดับไหน
อืม เพราะฉะนั้นแปลว่าใน เวทีเมื่อวานนี้ เมื่อวันพุธนะคะที่ทางคุณทักษิณเนี่ยนอกจากจะประกาศเรื่องยาเสพติดแล้วก็บอกด้วยว่านายกเนี่ยจะเร่งแก้หนี้ให้กับชาวบ้านก็ถือว่าเข้าตรงจุดปัญหาของประเทศเลยใช่ไหมคะ
เรื่องนี้คุยมาได้คุณทักษิณจะเป็นนายก
โอ้โห
พ่อเองยังทำไม่ได้เลย
อ๋อ
แล้วเมื่อตอนที่พ่ออยู่ในประเทศรวยกว่านี้เยอะ
อืม
คู่แข่งก็ไม่มี วันนี้ทุกประเทศรอบๆเรานี่ 7-8 หมด การเติบโต วันนี้เอาแค่ให้ ตั้งงบประมาณที่ไม่มีหนี้สินก่อนเลยเอาประเทศไม่ให้พ้นหนี้ก่อน นะ
อืม
ประเทศมีหนี้เพิ่มขึ้นแล้วเอาหนี้ที่มันเพิ่มของประเทศมาให้เป็นให้มาให้ประชาชนเป็นหนี้น้อยลง มันหางมันหนีคำว่าหนี้ได้ตรงไหน
อืม
วันนี้คุณหาอาชีพสิ
ก็
คุณหาอาชีพ
มีการพูดเรื่องไอ้400 บาทค่าแรง400ด้วยนะคะ
แล้วใครเขารับเขารับไหวเหรอ เขารับไหวเขาก็เปลี่ยนเป็นคนอื่นเขาจ้างคนน้อยลง
อืม
คุณพูดได้ตัวเลขมันสวยไงแล้วใครได้อะ
อืม
โรงงานอุตสาหกรรม ปิดหมดสิ ที่ต้องใช้แรงงานคนปิดหมดเพราะอะไรเขารับไม่ไหวไง แล้วตอนนี้คนต่างชาติก็เอาคนต่างชาติที่รับอยู่ก็คือคนต่างชาติ
แล้ว อือฮึ
ที่มีอยู่เขาก็เอาเงินออกไปข้างนอกเขาก็ไม่ได้เก็บเขามาทำมาหากินเพื่อจะ
อือฮึ
เก็บไปดูแลบ้านเมืองบ้านเขาครอบครัวเขาเขาก็ใช้กันอย่างมัธยัสถ์
ค่ะ อืม
สมัยก่อนเนี่ยแรงงานเนี่ยเป็นแรงงานคนไทยหมด
อืม
พอได้เงินเดือนมาเขาก็ใช้จ่ายเต็มที่ วันนี้เขาเก็บสะสมนี่ เพื่อจะเอาไป สร้างบ้านเพื่อไปให้ครอบครัวเขาอยู่ที่นู่น เท่านั้นเองก็มันวิกบันเทิงกันเฉพาะคนที่มีหน้าที่ให้เข้ากับให้ออกแค่นั้นเองมีความสุขกันอยู่แค่นั้นทำไม วันนี้กระทรวงแรงงานถึงกลายเป็นกระทรวงเกรด A อ่ะทั้งที่ ในที่ในมันเกรด B เกรด C
อืม
แต่โดยพฤตินัยวันนี้เป็นเกรด A
อืม
ง่ายๆแย่งกันหมดขยายใหญ่ตัวบิ๊กๆลงหมดเห็นไหม ที่กระทรวงแรงงาน นี่แหละ
อืม เพราะฉะนั้นแปลว่าคุณเผด็จยังมองไม่เห็นสัญญาณทางเศรษฐกิจที่ดีจนถึงขั้นผู้ประกอบการจะสามารถจ่ายค่าแรง400ได้แบบนั้นใช่ไหมคะ
วันนี้การบินไทยแล้วกัน กำลังเป็นเรื่องคุยกันทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่อนนท์จะเข้านี่จะออกส่งคนไปนู่น ก็จะซื้อเครื่องบิน45ลำไงครับ
อ้าวเหรอคะ
45ลำถึง80ลำไงครับ
โอ้โฮ
เพราะนั้นวันนี้การบินไทยวันนี้หอมมาก เพราะ
โอ้
ต้องซื้อเครื่องบินใหม่
อ้าวทำไมขยันซื้อ
45ลำ เพิ่งนอน ICU กันมาเมื่อ2 ปีนี่เอง
จะหาเรื่องกินเหล้าสูบบุหรี่อีกแล้วใช่ไหมคะ
ก็พ้นจาก ICU ไง
<chuckles>
วันนี้ก็มีเพิ่มกรรมการก็มี3คนที่เขาฟื้นฟูกันมาได้มี3คนนี่จะเพิ่มอีก2ให้เป็น5ถ้าในนั้น1คนมาก็เป็น3ต่อ2 3ต่อ2เสร็จมีปัญหามาอีกเรื่องวินัยการเงินการคลังจะใช้เงินขนาดนี้อ้าว
อา อืม
ถ้าวินัยการเงินคลังก็ต้องคุณช่างแบงค์ชาติสิคะ
อา
อาจจะมาเตือน มันจะอย่างนี้นะ และไอการซื้อเครื่องบินมหาศาลบายอะไรอะไรมหาศาลเนี่ยในไม่เคยมีสักครั้งหนึ่งที่พ้นจากเรื่องถูกกล่าวหาว่าไม่คอร์รัปชัน
ใช่
ไม่มีสักครั้งหนึ่ง ที่ไม่ถูกกล่าวหาว่ามีอะไร
อืม
ตั้งแต่ผมเด็กๆ ซื้อเครื่องบินในสมัยหนึ่ง สมัยหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชซื้อเครื่องบิน ดร.กันนาคามดีอธิบดีขนส่งแล้วก็กลับไปเป็นปลัดเป็นผู้ดำเนินการซื้อ ก็บินไป วุฒิสมาชิกแฟรงค์เชิร์ตบอกว่าการซื้อขายเนี่ยไม่ถูกต้องมีผลประโยชน์ กลับมามีการปฏิวัติ เพราะนั้นคุณทวิชเป็นรัฐมนตรีคมนาคมถูกปฏิวัติโดยกองทัพ ประธานการบินไทยเป็นหัวหน้า
อืม
ในการปฏิวัติครั้งนั้น แล้วก็ เรื่องราวนี้ก็จบ นะวันนี้ จะมีการซื้อเครื่องบินจำนวนมหาศาลอีก นะต้องเป็นโบอิ้ง
อืม
นะ ต้องเป็น โบอิ้งอะไรก็ตามแต่ ผมถึงบอกว่ามีที่ผมพูดตอนต้นไงว่ารัฐบาลเนี่ย เขาจะอยู่ได้ครบแน่เว้นแต่ทำลายตัวเอง
เพราะฉะนั้นรอดูกันนะคะ ว่าคำร้องต่างๆทำอะไรไม่ได้หรอก แต่การทำลายตัวเองที่ทางคุณเผด็จหมายถึงเนี่ยก็คืออะไรที่มันสุ่มเสี่ยงเรื่องของการทุจริต ไม่ว่าจะเป็นทุจริตตรงๆหรือเชิงนโยบายก็แล้วแต่ ที่อาจจะเป็นการทำลายตัวเองนะคะ
แล้วก็ที่ทำลายตัวเอง1,000,000%แน่ๆคือ เกาะกูดกับ
OU 44
MOU 44 อันนี้ฌาปนกิจตัวเองเลย
<laughs> ซึ่งดูเหมือนว่ารัฐบาลนี้ก็พยายามที่จะยืนยันในการที่จะเดินหน้านะคะ เห็นว่าไม่เกิน 2 สัปดาห์ก็จะมีการตั้งคณะกรรมการเพื่อที่จะมาเจรจาร่วมกันระหว่างไทยกับกัมพูชา แต่แอนคิดว่า น่าจะใช้เวลาพอสมควรไหมล่ะคะในการเจรจา เพราะที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่มี MOU 44 จนถึงวันนี้ก็ร่วม 20 ปีใช่ไหมคะ
คุยกับม็อบแล้วกัน
เกือบ 20 ปี
คุยกับม็อบเป็นล้านแล้วกัน
อ๋อ อ๋อ
ถ้าถึงวันนั้น
เพราะมันก็มีกว่าเขาจะเจรจากันกว่าจะตกลงกันได้
ให้จบเลยผมพูดตอนจบเลย ให้จบมีม็อบเป็นล้านออกมาบนถนนแล้วใครอยู่ได้ใครอยู่ไม่ได้ก็ว่ากัน
<laughs> ค่ะวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณคุณเผด็จภูรีปฏิภาณขอบพระคุณค่ะเราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ